ตูดนี่ไม่จำเป็นต้องบีบสนิทนะครับ ตูดตรงนี้ไม่จำเป็นต้องบีบสนิทนะท่านผู้ชม เพื่อเอาไว้ให้ ลูกหมุนนะครับ ห่วงลูกหมุนเราได้วิ่ง ให้ตัวสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม นี่ แนบไปเลยนะครับ แนบไปเลยครับ ง่ายๆ นี่ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมคนชอบตกปลานะครับ channel ของคนรักการตกปลานะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทำตัวเบ็ดนะครับ กบยางนะครับ เวอร์ชัน3นะครับ ที่ผมทำนะครับ เวอร์ชัน3นะครับ ก็คือรูปแบบที่3นะครับผม รูปแบบแรกก็จะเป็น ตะกั่วนะครับ ใน รูปแบบ2จะเป็นสปริงลิง รูปแบบ3นี่จะเป็นลวดนะครับผมจะเป็นลวด แบบนี้นะครับผม ลวดเคลือบนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็คืองานที่จะทำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ งานที่ผมจะทำก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมจะใช้ลวดแทนสปริงลิง แล้วก็แทนตะกั่วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ วิธีการทำมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์ความรู้กันนะครับ โอเคไป เราไปลองทำกันพร้อมกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีเหมือนเดิมนะครับ มีใบหลิว มีสปริงลิง มี ลูกหมุน แล้วก็ตัวเบ็ดนะครับ แล้วก็ ท่อหดนะครับผมที่ใช้ สิ่งจำเป็นที่สุดก็คือนี่ครับ ลวด 0.6 มิลนะครับ หรืออาจจะใหญ่กว่านี้หรือว่า จะเล็กกว่านี้ก็แล้วแต่ความชอบของท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบขนาดนี้นะครับผมซื้อมาขนาดนี้ก็ใช้ได้นะครับ ลวดนี้ต้องเป็นลวดที่ เคลือบมานะครับ ไม่เกิดสนิมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ลวดเงาๆนะครับผม ไม่เป็นสนิมนะครับ ตัวนี้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ลวดเส้นใหญ่ไปมากกว่านี้ นะครับ เพราะว่า เราแค่เอามาล้างใบหลิวนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมต้องการความแน่นหนาความ ยึดแน่นเยอะๆก็อาจจะใช้ 0.7 0.8 หรือว่า 1 มิลไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประกอบเหมือน หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็คือเอาใบหลิวใส่สปริงลิงนะครับ แล้วก็ใส่ลูกหมุนนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเรามีครีมนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีครีมที่จะช่วยถ่างสปริงลิงนี่ก็ จะปวดมือนะครับ ปวดนิ้ว ก็ประกอบปกตินะครับ เหมือนที่เราประกอบเลย แต่ทีนี้เราจะใช้ลวดนะครับ เป็น ตัว ล็อก ใบหลิวนะครับผม อันนี้เป็นแบบที่3นะครับ ที่ผมทำนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบตะกั่ว นะครับ แล้วก็แบบสปิด ลิงล็อกนะครับ แบบนี้คือแบบลวดนะครับ ผมมองว่ามัน ใช้ได้ค่อนข้างดีไม่แพ้กับสปิดลิงเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เอาลูกหมุนนะครับ ใส่กับตัวเบ็ด เดี๋ยวจะทำไปเร็วๆเลยนะครับผม เพราะว่า มันง่ายนะครับ ใครๆก็ทำได้ อันนี้เราก็ต้องใช้ครีมตัดนะครับ กะเอานะครับผมว่าต้องใช้ประมาณแค่ไหนนะครับ ผมจะตัดเผื่อไปก่อนนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็มา ดัดหน่อยให้มันตรงๆนะครับ แล้วก็ทำการพับครึ่งนะครับ พับครึ่ง บีบๆหน่อยครับ ให้มันสวยๆ ตูดนี่ไม่จำเป็นต้องบีบสนิทนะครับ ตูดตรงนี้ไม่จำเป็นต้องบีบสนิทนะท่านผู้ชม เพื่อเอาไว้ให้ ลูกหมุนนะครับ ห่วงลูกหมุนเราได้วิ่ง ให้ตัวสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม นี่ แนบไปเลยนะครับ แนบไปเลยครับ ง่ายๆ นี่ครับ แล้วก็ใช้ตะกั่วฟิลนะครับ พันไปเลย นะครับ อันนี้โคตรง่ายเลยท่านผู้ชม ง่ายจริง พันแล้วแต่น้ำหนักความชอบของนานาเลยนะครับ ว่าต้องการ หนักแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพันเป็น2รอบนะครับ แบบนี้ แบบให้มัน เป็น2ชั้นนะครับ ไม่สวยแล้วก็แก้นะครับผมง่ายๆ บางคนจะพันเป็นทบเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมทำมานี่คือ เวลาเราพันไปทบเดียวนะครับ ตะกั่วเรามันเส้นเล็กนะครับ ของผมนะ ส่วนตัวผมนะ เวลาตีไปอะ ตะกั่วมันคอยจะหลุดออกมา ข้างนอกนะครับ หลุดออกมาจากตูดกบนะครับผม ผมก็เลยต้องอยากจะให้มัน ใหญ่ๆสักนิดหนึ่ง เป็นบิ๊กแบ็กไปเลยนะครับ นี่นะครับพันไปเลยนะครับผมว่าพอสุดท้ายเรา ใช้ ท่อหดหุ้มมันก็จะดูสวยเองนะครับ จัดสักนิดหนึ่งนะครับผม ดึงให้มันเข้าล็อก รูดๆให้มันเข้าล็อกนะครับ ตรงไหนไม่สวยเราก็ แกะเอามาเก็บใหม่นะครับ ครับหลังจากที่เราพันตะกั่วเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็พับ ลวดตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่มันก็จะอยู่ประมาณเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ นะครับแล้วจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามา หุ้มด้วยท่อหดนะครับผม เราก็ทำการวัดนะครับ ว่าประมาณไหนนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบแค่หุ้มแค่ตะกั่วนะครับผมไม่ชอบหุ้มทั้งตัวเบ็ดนะครับ บางคนก็ชอบหุ้มทั้งตัวเบ็ดนะครับแบบหุ้มทั้งก้านนะครับแต่ผมเอาแค่แบบว่าพอสวยงามนะครับ นี่เราก็จะเหลือท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับให้มันให้ตัวนะครับให้ใบหลิว ลูกเนี่ยช่วงลูกหมุนเนี่ยให้ตัวได้นะครับ จากนั้นก็ใช้ไฟแช็กเล่นนะครับ แต่ผมขอใช้ครีมนะครับเพราะว่าไฟแช็กมันร้อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลนเลยนะครับผม นี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างร้อนอยู่เด้อท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับนี่ ต้มใหญ่ๆนะครับน้ำหนักดี น้ำหนักแบบดีตีไกลแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม วิธีการทำด้วยลวดนะครับวิธีการนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วก็ ประหยัดนะครับเพราะว่าลวดม้วนหนึ่งนะครับเราได้หลายเมตรมากนะครับเราก็ เอามาตัดได้โอ้เป็นร้อยตัวครับท่านผู้ชมดูดินี่เห็นไหม เนี่ยและตัวหนึ่งก็ตัดทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับไม่ต้องไป เปลืองสปิดริงนะครับแต่ถ้าใครอยากได้มาตรฐานเลยแบบหลุดยากๆหักยากๆก็สปิดริงนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็พอเพียงแล้วนะครับผมสำหรับ อายุการใช้งานของมันก็ผมว่าน่าจะได้นานนะเพราะว่ามันเป็นลวดเคลือบมานะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมนี่ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ไปลองทำกันแล้วมันไม่ยากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปทำดูได้นะครับผมประหยัดด้วยแล้วก็ โอกาสที่ใบหลิวจะขาดออกจากตูดก็กบยางก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า ลวดนะครับก็มีความแข็งแรงส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นลวดเคลือบด้วยไม่มันกันสนิมด้วยนะครับทำให้อายุการใช้งาน ของเหยื่อนะครับ ของตัวตะขอเบ็ดกับตัวใบหลิวเนี่ยนะครับ ผมก็จะยาวยิ่งขึ้นนะครับทำให้โอกาสที่ใบหลิวจะขาดหรือว่าหลุดออกไปจากตูดกบของเราเนี่ยยากนะครับผมแต่ถ้าใคร อยากจะได้แน่ๆเลยนะครับ ก็คือสปิดลิงนะครับ อันนั้นไม่หลุดแน่นอน อันนี้ผมมองว่ามันอาจจะเป็นรูปแบบที่ รองลงมาจากสปิดลิงนะครับ ความใช้งานนะครับ ถ้าเรายิ่งใช้ลวดที่เส้นใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะขาดยากขึ้นนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็มาแชร์ความรู้ดีๆนะครับผม ให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมในคลิปนี้ นะครับ ได้ชมนะครับผมใครที่ชอบในคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องน้าเกมส์คนชอบตกปลานะครับ ช่องนี้เล็กๆด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ว่าผมจะมาทำอะไร วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ